การแสดงชุดที่ 5 ชุดต่อไปเนี่ยนะคะ จะเป็นการแสดงชุดพ่อหลวงของแผ่นดินนะคะ ซึ่งการแสดงชุดนี้จะประกอบไปด้วย 3 เพลงเช่นกัน ซึ่งเพลงแรกจะเป็นเพลงของขวัญจากก้อนดินนะคะ เพลงของขวัญจากก้อนดินนะคะ
เพลง
เป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส พระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 5 ธันวาอ๋อขอโทษค่ะ 6 รอบ 5 ธันวามหาราช
6 รอบครับ
ปีพุทธศักราช 2542 จัดทำโดยบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน โดยประพันธ์เป็นการประพันธ์โดยคุณนิติพงษ์หอนาคนะคะ เป็นเพลงเทิดพระเกียรติเพลงหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดมากจากชาวไทยค่ะ
ครับเพลงนี้ผู้ประพันธ์ได้แรงบันดาลใจจากพระนามภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งแปลว่ามีกำลังในแผ่นดินจนมิอาจช่างได้นะครับเนื้อหาในเพลงจึงสื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าทรงเป็นกำลังของแผ่นดินไทยอันเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาตินะครับและ นักดนตรีพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับของขวัญจากก้อนดินครับ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกละแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เอาไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง ลงเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน พวกเราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราได้อยู่พอกินกันต่อไป อยากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อม กันไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป อยากจะหาของขวัญให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม รวมกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะครับ